ในชีวิตผมอะ หลายๆครั้งอะที่เราขอแล้วเราได้เนี่ยผมมักจะนึกทำไปพอเวลามันผ่านไปปุ๊บเนี่ยผมจะรู้สึกว่า มันไม่ใช่มันมาจากฝีมือผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากฝีมือผมอะมันจะต้องเป็นอะไรที่เกินเลยที่ผมไม่ได้คิดว่าผมสามารถทำมาได้ด้วยตัวเอง
โอเค
อ่า ใช่ไหมอันเนี้ยแค่แค่ผมพูดไว้ให้ ให้ อะไรนะ ให้คุณอ้อยฟังไว้ก่อน คือคือเหมือนกับว่า คือคุณอ้อยก็เชื่อมาหนึ่งปีเนาะตอนนี้อะไรก็มันก็ดูว่ามันก็มีอะไรที่ อธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ ประประมาณนั้นเนาะใช่ไหมนี่ถ้าเกิดเราทุกคนอธิษฐานขออะไรแล้วพระเจ้าก็ก็ตอบเสมออะ มันจะ มันจะใช่ไหมอะ
คำตอบพระเจ้ามีหลายแบบไงมีมีทั้งใช่ไม่ใช่ให้รอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่า อ่า
หรือว่าพระเจ้าอาจจะมีสิ่งที่ดีเตรียมไว้ให้มากกว่า
อ่า ใช่ไหมก็คือ คือของผมเนี่ยถ้าพระเจ้าไม่ได้ให้อะไรที่ผมมีความรู้สึกว่า คือคือผมไม่ได้เล่ายังไม่ได้เล่าผมมันยาวอ่ะนะอันนั้นคนอื่นเขาเคยฟังมาแล้วไงว่ามันผมผ่านอะไรมามั่งแล้ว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 
สงสัยสงสัยพี่หมอยุ้ยต้องเข้าคอร์สพิเศษ
แล้วแล้วแล้วทุกครั้งอ่ะผมก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นฝีมือผมอะนะเนอะมันเป็นฝีมือผมอะเนาะเออไม่ใช่ฝีมือพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีมันต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ฝีมือผมหรอกเพราะว่าผมทำไม่ได้
อืม
นั่นก็คือเป็นเป็นพระเจ้าอวยพรนะใช่ไหม นี่ แต่ว่าพอเรารู้จักพระเจ้าแล้วอ่ะ ไม่ว่าอะไรจะมันจะเกิดขึ้นอ่ะ เราก็ยังคิดว่า ก็มีพระเจ้าไง เมื่อกี้ไงที่ผมพูดถึงหมอแมรี่ใช่ไหม ทำไมเขาถึงต้องไปประสบขนาดนี้แล้วพระเจ้าก็บอกเขาว่าเห็นในพระคัมภีร์สามอันอันสุดท้ายก็คือ ก็ต้องขอบคุณในทุกกรณีไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นเหตุการณ์ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็น แผนของพระเจ้า ใช่ไหมของหมอแมรี่ก็อาจจะเป็นลักษณะว่า ก็ทำให้ผม ได้ได้ยินเอ่อเรื่องของหมอแมรี่ แล้วผมก็เอาเรื่องของหมอแมรี่มาเล่าให้คุณปุ้มฟัง ในกลุ่มอัลฟาใช่ไหม แล้วคุณปุ้มก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้กลัวในการที่เราจะจากไป อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้กลัวละว่าในการที่ที่จะจากไป ใช่ไหมถึงมันก็เป็นการหนุนใจ คุณปุ้มเรื่องว่า เจ็บป่วยยังไงเนี่ยมันก็อยู่ในแผนการของพระเจ้า พระเจ้าจะให้อยู่อีกนานก็อยู่นานเพราะว่าพระเจ้ามีแผนการบางอย่างถ้าพระเจ้าอยากจะให้ไปคุณปุ้มก็ พร้อมที่จะไป เออ แม่ผมคออยู่ดีก็โตขึ้นมา คือ ในฐานะที่เราเชื่อพระเจ้าเหมือนกัน สิ่งที่ผมถามแม่ผมคือ คุณแม่ผมพร้อมไหม ถ้าพระเจ้าบอกว่าให้กลับไปอยู่พระเจ้าได้แล้ว แม่ผมบอกว่าพร้อม อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ไม่มีปัญหา ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนแต่ต้องถามก่อนว่าจริงๆเราพี่พีเติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนหรือว่าคุณแม่เพิ่ง
ไม่ไม่ไม่คุณแม่น่ะเป็นคริสเตียนคนแรก
อ๋อ
อ่าแต่ว่าน้องๆอ่ะ ไม่ได้เป็น เออไม่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า บ้านผมอ่ะคุณแม่แล้วน้องสาวผมคนสุดท้องแล้วน้องคนรองสุดน้องชายคนที่สามแล้วค่อยน้องชายคนที่สอง แล้วผมมาคนสุดท้ายที่เชื่อแล้วมีประสบการณ์กับพระเจ้าจริงๆที่เชื่อแล้วมีประสบการณ์กับพระเจ้าจริงๆทีนี้ เมื่อวานผมอ่านเรื่องพระจอมปลอม คือสิ่งหนึ่งอ่ะที่ เขาบอกว่าวิธีการสังเกตว่าเรามีพระจอมปลอมไหมเนี่ยก็คือ เมื่อเราอธิษฐานแล้วไม่ได้รับคำตอบ เรารู้สึกยังไง ถ้าเราอธิษฐานแล้ว เราไม่ได้คำตอบแล้วคำตอบที่พระเจ้าให้ ไม่เป็นที่พอใจเราแปลว่าเราเริ่มมีพระจอมปลอมแล้ว สมมุติ คุณปุ้มทรมานมากจากโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้แล้วคุณปุ้มก็อธิษฐานว่าให้หายโรค แล้วไม่หายโรคแล้วคุณปุ้มก็บอกว่าพระเจ้าไม่มีจริง อะไรอย่างนี้อันนี้คือเราเริ่มมีพระจอมปลอมแล้วเราเอา ความสุขของตัวเรามา สำคัญกว่าพระเจ้าอย่างเงี้ย อันนี้คือพระจอมปลอมละ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าคือคือหนึ่งในวิธีการดูว่า เรามีพระจอมปลอมไหมก็คือ การอธิษฐานที่ได้ไม่รับคำตอบ นั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องดูเป็นการดูอ่าใช่ไหมซึ่ง เอ่อ แน่นอนในในช่วงที่ผมลำบากอะทั้งหลายเนี่ยผมก็จะมีอธิษฐานนึกออกปะให้มันผ่านไปมันเฮ้ยมันก็ไม่ผ่านเนาะ เฮ้ย
เออแล้วตอนตอน
ให้ให้มันหยุดลงสมมติหุ้นเจมันให้มันหยุดลงเฮ้ยมันก็ไม่หยุดลงมันก็ลงไปไหมมันก็ลงไปอีกมันลงไปอีกนึกออกไหมเอ้า
แล้วทำไงพี่พีทำไงอ่ะ พี่พีทำไงอ่ะ
แต่ทุกครั้งอ่ะ พระเจ้าก็ให้ทางออกอยู่ดี ว่า อ่าตัวนี้ขึ้นก็ขายไป คือหมายความว่า คือเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการคิดของผมหมดเพราะว่าในสมัยก่อนเราบอกเราถือหุ้นยาวเรารักหุ้นเราไม่อยากจะขายอะไรออกไปเลย แต่ตอนนี้พระเจ้ากำลังบอกว่าไม่ใช่ หุ้นน่ะ เบอร์สัตว์แต่ละเบอร์สัตว์ที่ผมถือมันเป็นพระจอมปลอมของผม ขายออกไปขายออกไปขายออกไปไม่ต้องไม่ต้องยึดติด
อืม
คือเราเอาตัวรอดนึกออกไหมไอ้ตัวนี้ไม่มีสภาพคล่องก็ไม่ไม่ช่วยไม่ได้ไอ้ตัวมีสภาพคล่องเราจะรักขนาดไหนพระเจ้าก็บอกว่าไม่ถ้าคุณรักมากมันเป็นพระจอมปลอม มันเป็นรูปเคารพอ่ะ ขายทิ้งเราก็รอดไงเราก็รอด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 อย่างเงี้ย
อืม
อ่าคือเรา เราไม่ได้ยึดติดละเราบอกว่าไม่เป็นไรเหตุการณ์อะไรมาไม่ต้องกังวลมีเหตุการณ์อะไรมาเดี๋ยวพระเจ้าหาคำตอบมาให้เราในแต่ละวันเลย หุ้นมันวางแผนไม่ได้นึกออกปะ พรุ่งนี้ตัวนี้มันจะขึ้นตัวนี้มันจะลงคุณจะไปวางแผนยังไงอะอย่างอื่นมันอาจจะ คุณคิดนะแบบเนี่ย วางแผนหก หกเดือนใช่ไหมไอ้หุ้นมันวางไม่ได้หรอกพรุ่งนี้มันจะขึ้นเอา วันที่สองอ่ะหุ้นจะขึ้นจะลงตัวไหนจะขึ้นจะลงคุณคุณวางแผนได้
โอ้ถ้ารู้ก็ดีแล้วสิคะทุกคนก็รวยหมดสิคะ
อ้าวก็ใช่ไง ก็มันวางแผนไม่ได้ไง
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคำถามว่าแล้วก่อนก่อนหน้านี้ที่พี่พีแบบ
เอามีถามอีก
หมายถึงว่าแสดงว่าก่อนอันนี้ก็ต้องยึดติดกับหุ้นคือรักหุ้นแต่อะไรแล้วเราพออะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่พีรู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่ไม่คือคือไม่ได้ยึดติดและพร้อมที่จะแบบขาย
คือ คือผมมีความรู้สึกว่า ตอนที่มันขึ้นไปสูงสุดเนี่ย เอ่อ ผมถือหุ้นเจมาร์ทมันหกสิบกว่าใช่ป่ะผมอยากจะขายแต่ผมบอกว่าผมถือมาสิบสามปีผมควรจะเจอเจ้าของก่อนแล้วขอบอกเขาก่อนว่าผมจะขายแล้ว แต่พอดีเขาไม่ได้รับนัดผมสักที ผมก็ไม่ได้ขายก็ลงมาเรื่อยๆผมว่าโอ้ถึงตรงนี้ไม่ต้องขาย วันนั้นนะผมมองกลับไปก็คือ ผม ไอ้เจ้าของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะที่ผมต้องไปขออนุญาตนึกว่า ผมยึดติดกับ ความรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์กับกับกับผมกับเขาเนี่ย มันเป็นรูปเคารพ
แล้วละ
คือมันเป็นพระจอมปลอมสำหรับผมนึกออกปะผมเลยไม่ได้ คือคือเข้าใจไหมคือแบบว่าเออ
มันเหมือนมัน
สิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมตอนเนี้ยคือผมรู้เลยว่าในในสองปีที่ผ่านมา สมมติในปีแรกที่มันลง ผมยังไม่รู้สึกอะไรมันเฉยๆผมยังไม่เคยโดนมาจิ้นคอไม่ได้โดนรู้สึกหนัก คือลำบากแค่นี้มันไม่สอนอะไรผมไง
อืม
แต่พอปีเนี้ยโอ้โหมัน
แล้วพอโดนคอแล้วพี่พีทำไงคะ
ก็ตัวไหนมีก็ก็ต้องขายก็ทำทุกวิถีทางเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเออผมว่าทำยังไงคือไม่รู้แต่รู้แต่ว่า มันก็มาถึงตรงนี้
ก็ยังรอดมาได้
โดยที่ยัง ก็ยังรอดมาได้ไง
แล้วก็คือเหมือนแบบว่าสรุปว่าพาร์ทจอมปลอมก็คือแบบที่พี่พีเคยแบบว่าเหมือนกับกับเหมือนแบบเจ้าของหรือแบบอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้คือไม่ไม่มีความรู้สึกนั้นแล้ว
ไม่มี คือคือวันนี้พอดีมันก็เอ่อพระเจ้าก็ช่วยผมนะ
ไม่ได้แบบ
วันที่เจมาลงมาเยอะสุดอ่ะ ตอนเช้าผมตื่นมาจามปึ้ง ไม่มีเสียงหนึ่งวัน นะ วันนั้นนะ อีกก็โทรอีกก็โทรมาผมก็ให้แป้งรับคุณพีไม่มีเสียงสัมภาษณ์ไม่ได้คุณนาวก็โทรมา คุณพีไม่มีเสียงสัมภาษณ์ไม่ได้
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นก็พูดได้เหมือนปกติวันนั้นนะพูดไม่ได้หนึ่งวัน พูดไม่ได้พูดไม่ได้หนึ่งวันเออ แล้ว คือผมก็บอกว่า รอบนี้ถ้าหุ้นขึ้นน่ะผมไม่ได้มีอะไรติดแล้วนะหมายความว่าผมไม่มีอะไรติดละ ไม่มีติดเลยไม่มีติดเจ้าของไม่มีติดเลยทั้งนั้นไม่มี ในใจผมคือไม่มีอ่า
จะบอกว่ายุ้ยอะฟังวันที่พี่พีให้สัมภาษณ์รายการไอ้ตั้งแต่
รายการอะไรกันเนี่ย
ที่ที่มาออกวันที่เขาว่าเจ้าของโดน force sell อะค่ะ
อ๋อโอเคแล้วไง
ยุ้ยอะฟังอยู่วันนั้นเลยยุ้ยฟังพี่พี
ไม่มีใครรู้จักผมมากเท่ากับยุ้ยแล้วโอเคเอาแล้วไงต่อ
ไม่ แล้วพอเสร็จทีเนี้ยก็ ก็ฟังคือตอนนั้นก็ก้ำกึ่งว่าเอ้ยมันจริงเหรอหรืออะไรคือฟังก็คือตอนนั้นยังไม่ได้มาศึกษานะคือแค่เหมือนเออแบบได้ฟัง แล้วก็เหมือนน่าอันนี้น่าจะประมาณปีที่แล้วอะ
ใช่ใช่ปีที่แล้วไม่ใช่
เอ้ยไม่
เออไม่ปีนี้แหละปีนี้น่าจะปีนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ต้นปีเอ้ย
ปีนี้อ่าใช่ใช่ใช่ปีนี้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 ไม่ใช่ปีที่แล้ว
เออแล้วพอเสร็จแล้วเหมือนแบบประมาณว่าก็ มีแบบ เหมือนพี่คนหนึ่งที่รู้จักเหมือนเขาก็แบบเป็นนักลงทุนนั่นแหละแล้วก็เหมือนก็เลยลองถามเขาว่าเอ้ยแบบคลิปเนี้ยแบบว่า แบบเขามีความเห็นมุมมองยังไง อันเนี้ยต้องขอโทษพี่ก่อนคือแต่เขาก็พูดมาว่าแบบเออออกมาพูดแล้วก็ไม่ได้แบบทำให้ดูดีเลยอันนี้คือคำพูดเขานะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้เริ่มลงทุนยังไม่ได้มีความรู้อะไรเลยยุก็ฟังผ่านๆไปก็ไม่ได้
อืม แล้ว
อะไรแต่ก็แต่ก็แบบเหมือนก็คือติดตามบ้างว่าแบบเอ้ยสรุปความจริงมันคืออะไรหมายถึงทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาโดน force sell จริงเหรอหรือจริงๆเขานู่นนี่นั่นอ่ะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ ก็แล้วคือจนสุดท้ายอะไรแบบผ่านไปมาจนนี้ไปเรียนไทย วี ไอ สิบเก้า แล้วจนก็เข้ามาในกลุ่มนักลงทุนแล้วก็จนจนมาได้รู้จักพี่พีจากการแบบว่าเหมือนพี่เอแนะนำว่าเอ้ยเขามีกลุ่มตีแบดเนี่ยวันแรกที่มาพี่พีก็ถาม
ตีแบต
เอ้าแล้วใครแบบแนะนำมาใช่ป่ะ หรือถามว่าแบบ
ใช่ก็ เอ อ่ะ
เอออะไรประมาณเนี้ย
แล้วไงต่ออ่ะ
ไม่มีอะไรก็ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะก็สรุปก็คือ คือคือเราเชื่อพระเจ้าอ่ะนะ เอ่อ คือ คือเราทำดีอ่ะไม่ใช่ว่าเพราะเราพยายามทำ เราทำดีเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเรารักพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทำบาป เพราะฉะนั้นเรื่องพูดปดอ่ะไม่มี นะที่พูดออกสัมภาษณ์รายการอ่ะถ้าผมพูดไม่จริงอ่ะไม่มีอ่านะทุกอย่างคือผมพูดจริงหมดแน่นอน อ่ะ อันนี้ มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เรียนในปีนี้ก็คือว่า เอ่อ มีคน มีคนอ่านโซเชียลน่ะเยอะมากตอนที่ผมให้สัมภาษณ์อ่ะผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้อ่าน นะแล้วก็มีคนมาทั้งด่าผมทั้งเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย คือในชีวิตผมผมบอกว่าไม่เป็นไรผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ คนอื่นไม่เข้าใจไม่เป็นไร ผมมีแค่พระเจ้าเข้าใจ ผู้เดียวผมพอละ ผมไม่ได้เคยสนใจว่า พระเจ้าใครจะเข้าใจหรือใครไม่เข้าใจ ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำ ผมไม่ได้โกหก สิ่งที่ผมให้สัมภาษณ์ผมไม่ได้โกหก ใครไม่เข้าใจก็เขาอยากจะคิดยังไงกับผมก็คิดไปไม่เป็นไร แต่ว่าพระเจ้ารู้ว่าผม คิดยังไงและทำอะไร เท่านั้นเอง อ่ะหมอพีทบอกว่าถามเยอะไปใช่ไหม
จะไป
อ้าว
อ้าวอะไรอ่ะก็กำลังจะส่งสื่อว่าอะไร
ผมบอกว่า เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
อะไรนะ ก็ออกไปรถมันติดไง